ลูกจ้างรัฐและลูกจ้างเหมารางภาครัฐให้ดีขึ้นมามุมอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้าเริ่มต้นจากเจตนาดีของท่านประธานและกรรมาธิการนะครับแล้วก็ไปไปทำกันดีๆผมเชื่อว่าจะหาออกมุมได้นะครับ
ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาครับผมเองแล้วก็เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้คุยกับทางกรรมาธิการได้คุยกับท่านชลน่านได้คุยกับทางวิปฝ่ายค้านทุกฝ่ายก็มองว่าถ้าอย่างนั้น เอาไปปรับกันใหม่ดีไหม ซึ่งขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้แนะนำ นะครับไม่มีปัญหาผมในฐานะประธานกรรมาธิการ ยอมรับครับ และขอ ประธานนำร่างกลับไปพิจารณาปรับแก้ไขใหม่นะครับขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ท่านอดิศรเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพ กับผมนายอดิศรเพียงเกต บัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดขอนแก่น สภาแห่งนี้ เรามีรัฐธรรมนูญและมีข้อบังคับ จะปฏิบัติ จะเต็มใจหรือไม่เต็มใจแต่ต้องปฏิบัติตามหลักการนั้น ผมเป็นผู้แทนมา จนปัจจุบันนี้ ถ้ากฎหมายใดที่มีหลักการ กฎหมายอื่นหรือว่ากรรมาธิการจะไปแตะหลักการจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ท่านประธานกรรมาธิการขออนุญาตเมื่อกี้ผมฟังกับหูผมเนี่ย ท่านไปแตะหลักการแล้ว แสดงว่าการพิจารณากฎหมายของท่านเนี่ยไม่เป็นไปตามข้อบังคับและรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ว่าจะทำให้ถูกใจ มันถูกใจไม่ได้ครับเพราะว่าหลักการในในวาระที่หนึ่งเราทำมาอย่างนั้นต้องเป็นไปตามนั้น ไม่ใช่ถูกใจใครทั้งสิ้นแต่ต้องเป็นไปตามข้อบังคับครับ ผมเคยลุกลุกขึ้นมาติงเมื่อครั้งที่แล้ว กฎหมายฉบับนี้ไม่ไม่มีกี่มาตรา อ้าววันนี้ก็จะถอนไปอีก ผมว่า ดำเนินการต่อไปแล้วลงมติไม่รับหลักการให้มันในวาระสามเลยแล้วก็ค่อยไปเสนอกฎหมายที่สมบูรณ์แบบเข้ามาใหม่ดีไหมครับ ผมเห็นเจตนาที่จะเข้าไปครอบคลุมลูกจ้างในส่วนราชการ นั่นก็เป็นความมุ่งหวังความปรารถนาซึ่งมันมันไม่เป็นไปตามหลักการที่เราเสนอมาครั้งแรก ถ้ายืนหยัดตามนี้นะครับผมว่าอย่าเอาข้างเข้าถูแล้วครับเดี๋ยวมันจะไหม้ นะครับ ถอนออกไปแล้วไปพิจารณาให้มันละเอียดรอบคอบ ผมฟังมีอยู่ห้าหกมาตราเนี่ยเอาชักเข้าเดี๋ยววันนี้ชักออกเดี๋ยวจะออกชักเข้าผมมีกฎหมายอื่นที่รอการพิจารณาอีกมากมายแล้วครับไม่ใช่มาฟังกฎหมายฉบับนี้เพียงฉบับเดียวหลายสัปดาห์แล้วครับ
เชิญท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวรสิทธิ์ เลียงประสิทธิ์ครับประธานกรรมาธิการครับ ต้องขอบคุณนะครับท่านสมาชิก ที่ได้แสดงความเป็นห่วงเป็นใย นะครับผมเองในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับวันนี้ ถ้ากฎหมายนี้โดนถอดออกไปหรือยกเลิกออกไป ผมไม่ใช่คนที่เดือดร้อน แต่คนที่เดือดร้อนก็คือคนที่เขานั่งรอกฎหมายฉบับนี้ออกไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะให้ผมมาเริ่มกระบวนการใหม่ ผมไม่ติดผมทำได้หมดครับ แต่พี่น้องประชาชนเขาพร้อมรอหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ผมแค่อยากจะให้กฎหมายฉบับนี้ได้ออกไปใช้ออกไปบังคับออกไปช่วยพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุด จุดมุ่งหมายมีเท่านั้นครับ ใจเรื่องจะชักเข้าชักออกหรือว่าจะใช้สีข้างจะใช้อะไรถูอันนี้ผมไม่สนใจ ไม่สนใจครับเพราะว่าผมยึด พี่น้องประชาชนเป็นหลักไม่ใช่ตัวเองขอบพระคุณครับ
ท่านท่านประธานครับผมอดิศร มิเกตไม่ได้มาท้าคารมนะครับ แต่ รัฐไอ้ข้อบังคับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วรรคสามนี่ต้องไม่ขัดกับหลักการแห่งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม มีอยู่แค่นี้แหละครับเราไม่ต้องมาเถียงกันข้อบังคับเป็นกฎหมายที่เราจะต้องปฏิบัติ ทำให้มันถูกต้องเถอะครับเพราะสภาแห่งนี้เราต้องอาศัยเสียงทุกพรรคการเมือง ผมเคารพในคุ้มครองแรงงาน ผมก็เคยอยู่กรรมาธิการแรงงานและ เกี่ยวข้องกับวงการแรงงานมาพอสมควร อยากให้กฎหมายออกไปไม่มีที่ตำหนิครับ ก็ให้กำลังใจกรรมาธิการทุกท่าน ที่พยายามที่จะหาทางออกแต่หลักการมันค้ำคอ ข้อบังคับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วรรคสามมันค้ำคอเราอยู่ครับท่านประธานครับ
ครับ ท่านธีรชัย ท่านกรรมาธิการเขาก็ขอเอาไปปรับปรุงแล้วนะ
นิดเดียวนิดเดียวครับท่านประธานครับขอขอเล็กน้อยครับไม่มีอะไรครับไม่มีประเด็นมากนะครับนิดเดียวครับ
นิดเดียวนะนิดเดียวเขาจะเอาไปปรับปรุงแล้ว ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยพันธุมาศนะครับผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครนะครับขออนุญาตท่านนิดนึงครับเมื่อสักครู่ผมเป็นคนหนึ่งที่เข้าร่วมเจรจาด้วยผมเชื่อว่าการเจรจานั้นลงด้วยดีก็คือท่านประธานและกรรมาธิการรับที่จะไป แก้ไขและมีช่องทางที่จะทำกฎหมายฉบับนี้ให้ออกมาดีและคุ้มครองผู้ลูกจ้างรัฐและลูกจ้างเหมารางภาครัฐให้ดีขึ้นมามุมอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้าเจตเริ่มต้นจากเจตนาดีของท่านประธานและกรรมาธิการนะครับแล้วก็ไปไปทำกันดีๆผมเชื่อว่าจะหาออกมุมได้นะครับและมุมที่สำคัญที่เรียนก็คือว่าคุ้มครองมนุษย์นะครับอยู่ในกฎหมายคุ้มครองแรงงานได้หรือไม่การที่จะไปแก้ในส่วนของพรบจัดซื้อจัดจ้างที่ทำให้เป็นธรรมกับมนุษย์อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ควรเป็นอาจจะเป็นรูปแบบใหม่อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราก็มาทำกันในกรรมาธิการใหม่นะครับผมเชื่อว่าน่าจบด้วยดีนะครับ
ครับ เอ่อ ด้วยประธานกรรมาธิการนะครับได้ขอ นำรายงานนะครับ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินะครับ กลับไปปรับปรุงนะครับซึ่งข้อบังคับข้อหกสิบเอ็ดกำหนดให้การ ถอนญัตติ ที่ประชุมนะครับที่ที่สั่งบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมจะกระทำการได้ก็ต่อเมื่อได้รับการยินยอมจากที่ประชุมนะครับ ดังนั้นเขาขอเอากลับไปปรับปรุงนะครับ มีสมาชิกท่านใดเป็นเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ไม่มีท่านใดขัดข้องนะครับ ให้เขาเอาไปปรับปรุงแล้วก็ค่อยนำมาเสนอใหม่นะครับ ถ้าไม่มี ท่านใดขัดข้องนะครับถือว่าที่ประชุมมีมติ ยินยอมให้ นำรายงานการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ออกจากระเบียบวาระการประชุมตามข้อบังคับข้อหกสิบเอ็ดนะครับประกอบข้อแปดสิบแปดนะครับ นะครับขอกลับไปปรับปรุงก่อนนะครับขอบคุณท่านกรรมาธิการครับ ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ